ฝ่ายน้ำเงินครับยูนิสวีนั่มมวยไทยนะครับก็มิสเตอร์ยูนิสอานานนี่ครับสิบแปดปี ก็ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดชลบุรีครับ หัวหน้าคณะผู้จัดการคุณอนันต์ศักดิ์สิทธิ์ยอดธง แล้วก็มีวีนัมมวยไทยนะครับให้การสนับสนุนปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยวีนัมมวยไทย นักชกในดวงใจก็คือซ้ายดาราครับซุปตาแชมป์โลกตะวันฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมสี่สิบครั้งชนะสามสิบห้าแล้วก็แพ้ห้าครั้งครับอ่ะวันนี้เราต้องขอบคุณนะครับทาง ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนขอบคุณ ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชน ผลิตภัณฑ์ ซี พี True Corporation ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกันธุรกิจห้าดาวสร้างงานสร้างอาชีพครับศูนย์ สอง แปด ศูนย์ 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 ขอบคุณบริษัท ซี พี เอฟ Restaurant and Food Chain จำกัดผลิตภัณฑ์ไฮพอร์กเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอร์กเจ้าสัวข้าวตังมินิไก่หยองสูตรไก่ย่างห้าดาวบริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายวันนี้ต้องขอบคุณ จี เอส วี มวยไทยสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินขอบคุณบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้าห้าร้อยยาธาตุน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์รวมถึงขอบคุณท่านในห้างวินัยวีระพุชงนะครับเพื่อการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเริ่มยกแรกเปิดเกมเดินทักทายก่อนแล้วครับทางด้านของสะเดาทองครับ ได้ช่วงยาวกว่าครับแต่ว่าตอนนี้นี่ไม่ตกใจครับตั้งรับก่อนก็จริงแต่ว่ามีจังหวะแข้งขวาโต้ สะเดาทองเน้นลูกหนักเลยครับเตะขาเจาะยางครับแข้งขวามีมาตาม
ร้อยสี่นี่ถือว่าน้ำหนักเล็กเลยนะครับแต่ว่ารูปร่างช่วงชกทั้งคู่ไม่ธรรมดาครับ สะเดาทองก็ยาวมาเลยครับส่วนยูนิสนี่สายเลือดแกยาวทั้งครอบครัวอยู่แล้วครับ พี่ชายนี่ร้อยเก้าสิบเข้าไปแล้วส่วนน้องนี่ดูดูช่วงขาก็น่าจะยาวกว่านี้อีกครับยูนิสนะครับยูนิสวีนัมมวยไทยกางเกงสีน้ำเงินครับนี่เป็นคู่เปิดหัวศึกเพชรยินดีครับ เชื่อว่าคู่แรกที่รอคอยจะไม่สร้างความผิดหวังแน่นอนครับ
นี่ครับ สายหน้าไปครับยูนิส เดี๋ยวต้องดูครับว่าจะเก่งเร็วดังเร็วเหมือนพี่ชายอย่างนาบิลหรือเปล่านะครับ โอ้โหแต่ว่าวันนี้เจอของแข็งนะคุณทิพย์สะเดาทองลูกศิษย์พี่นุ้ยนี่ก็ถือว่าแม่เบอร์ต้นๆเหมือนกันนะคนนี้
โอ้โห ทักทายด้วยลูกหนักแรงเลยครับสะเดาทองแต่ว่ายูนิสไม่ตกใจครับ พื้นฐานก็เป็นมวยที่ต่อยหมัดดีอยู่แล้วครับอาวุธค่อนข้างที่จะครบเครื่องหลากหลายเกมยกแรกนี่ดูไม่เร่งไม่รีบครับแต่ว่าออกต่อเนื่องครับอ่ะสะเดาทองชวนทะเลาะชวนหาเรื่องไปเลยครับว่าเตะขาเจาะยางนี่ยังไม่หยุดเลยครับ
ยูนิสนี่จะเป็นประเภทฝีมือนะครับไม่เหมือนนาบิลครับพี่ชายเขานี่เดินเสียบเดินยกอย่างเดียวน้องชายเป็นประเภทแบบมาสายตาชั้นเชิงสูงครับวันนี้สะเดาทอง ลูกศิษย์พี่นุ้ยมีหมัดอ้าวต่อเจาะล่างครับแหมช่วงขายาวต้องเน้นช่วงล่างครับ
โอ้ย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 นี่คุณติ๊บดูยกแรกยกแรกยกแรกมาเขาบอกว่ามาออกมวย
โอ้โหมัดเอาเอา โอ้โห
มวยที่ช่อง ทู โฟร์ ยู ครับศึกเพชรยินดีนี่ครับมาเน้นกันตั้งแต่ยกแรกเลยครับเดี๋ยวดูมาของดีอีกแล้วครับคู่นี้
โอ้โหร้อยสี่ปอนด์ครับ หนักๆแรงๆให้เสียวกันตั้งแต่ยกแรกเลยครับเอาขยับเดินเปิดเกมชวนทะเลาะครับแข้งขวายูนิตติดเบรกไว้ก่อนครับเอาเริ่มออกก่อนแล้วครับในช่วงปลายยกสิบกว่าวินาทีตรงนี้ครับเกมเริ่มเข้มข้นครับสะเดาทองยังไม่หยุดเดินครับบีบกดดันเข้าไปเรื่อย
อีกสิบวินะครับปลายยกแรกครับใกล้เคียงกันเลยนะครับมีหมัดมีแข้งเหมือนกันครับวันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนัดที่แฟนมวยต้องติดตามเลยครับคู่มวยน่าสนใจทั้งสี่คู่ในช่วง
น้ำมันตรากุ้งคู่แก้เคล็ดขัดยอกแมลงสัตว์กัดต่อยอาการคันผลิตจากประเทศสิงคโปร์ ท่านที่จะรีไฟแนนซ์รถยนต์ครับขออนุญาตแนะนำนะครับรีไฟแนนซ์รถยนต์ต้องที่คาทัสจัดที่ไหนไม่ผ่านให้มาจัดที่คาทัสรถผ่อนอยู่ก็กู้ได้หรือว่ารถผ่อนอยู่ก็สามารถซื้อขายได้อนุมัติง่ายทุกอาชีพคาทัสเป็นหนึ่งในเรื่องรีไฟแนนซ์และปิดเล่มรถยนต์ปรึกษาฟรี ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า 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 สาม ห้า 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 นอกจากนั้นครับคาทัสครับยังมีรางวัลให้ครับสำหรับคนแพ้ที่หัวใจไม่แพ้นะครับคาทัสจะมอบให้ สามพัน บาทเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักชกที่แพ้ภายในสามยกนะครับคาทัสพร้อมโอ้ย
โอ้
นี่ครับพร้อมสนับสนุนเพื่อให้ผู้แพ้กลับมาเป็นผู้ชนะในวันหน้าคาทัสจัดให้ได้ไปต่อครับขอขอบพระคุณคาทัสครับ
แม่เดินเพลินไม่ได้ครับทางด้านของสะเดาทองครับว่ายอนนี้อย่างที่ออสบอกครับว่าจังหวะฝีมือดักเขี่ยหน้าครับสะดุดล้มไปทีนึงเอาไม่เจ็บแต่เขินครับลุกขึ้นมาเดินลุยต่อครับสะเดาทองยกแรกผ่านไปนี่ยังไม่ได้เห็นอะไรมากมายแล้วครับสะเดาทองนี่มีลูกเตะขาเจาะยางยอนนิสนี่มีแข้งขวาโต้แล้วก็มีหมัดมีศอกคอยสวนครับ
ทั้งคู่มีหมัดด้วยนะครับสะเดาทองนี่ต่อยไปยูนิตก็สวนคืนครับมีแย็บซ้าย เบสิกการชกนี่ถือว่ายอดเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่เลยครับน้ำหนักแค่ร้อยสี่นี่ถือว่าเป็นอนาคตของวงการมวยครับ
อืม
สะเดาทองเจาะพยายามจะเดินชวนนักมวยจากฝรั่งเศสทะเลาะมาส่วนใหญ่เราจะเห็นนักมวยต่างชาติจะเป็นมวยเปิดเกมต้นๆนะครับแต่ว่านักมวยจากฝรั่งเศสรายนี้นี่ใช้ฝีมือครับ
อืม
โอ้โอ้โอ้ดูครับนี่ครับมาไหนสะเดาทอง กรรมการแกะแยกมาก่อนครับ ก็จ่าฝูงในรุ่นนี้ครับเบอร์หนึ่งของทูฟยูก็เจ้าด่วนเก้าเก้าสจต้งปลาจีนครับมาของราชดำเนินราชดำเนินก็ฉลามชนสามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับมาสองดาวดังเลยคุณติ๊บรุ่นนี้
อืมมาโอ้ มาเดี๋ยวดูแล้วครับ ก็ถ้าขยับขึ้นไปได้โชว์ฟอร์มดีๆก็มีโอกาสได้เจอกันแล้วครับแต่ว่าวันนี้ต้องผ่านไฟนี้ครับ ขยับเดินสะเดาทองเมื่อสักครู่นี้โดนหมัดหนึ่งสองของโยนิสเข้าไปที่มีหยุดเหมือนกันครับแต่ตอนนี้ครับขยับจะเอาคืนครับเตะล่างไปก่อน
วันนี้ห้าวหาญเลยนะครับสะเดาทองครับพยายามจะเดินมาโดน
โอ้ยลวงทอง
ว่าโดนตัดลำตัวด้วยต่อยต่อยหมัดฮุกซ้ายตัดลำตัวนี่เหมือนใครรู้ไหมเหมือนแสงอาทิตย์ลูกสายกองดินเลยครับ
วู้ ว้าวว้าวอันดับอันดับสิบแล้วครับตอนนี้พี่บอล
โอ้ นี่ครับนี่ครับยอดมวยโลกในรุ่นใหญ่ของเมืองไทยอีกคนหนึ่งครับโอ้ย
โอ้ยบวกหมัด
โอ้ยนี่ครับมาเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู มาขวางไว้ มาไม่ถนัดครับกรรมการจิรศิลป์แก่แยกออกมาก่อนครับ
เอาละครับขยับเบียดเข้าไปต่อเนื่องครับทางด้านของสะเดาทอง แข้งขวามาไหมโยนิสบอกว่าไม่ออกผมออกก่อนครับปลายยกครับสิบวินาทีตรงนี้ครับบอส
ในช่วงท้ายๆครับมีช็อตอะไรไหมครับมาเตะเตะขวาแล้วก็ต่อยขวาตามมาครับ
โอ้ยหมัดหมัด
ยูนิตยังใช้จังหวะตั้งรับอยู่นะครับแต่ว่ารับแล้วต้องโต้บ้างอ้าวซ้ายครับ
โอ้
ขอบคุณเครื่องดื่มริโฮยาหม่องตราถ้วยทองมิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัวบรรเทาอาการปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกฟกช้ำทาถูทาถูยาหม่องตราถ้วยทองพร้อมด้วยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินเซเชียลจำกัดเต็นท์รถสวยจ่าเจตผู้จำหน่ายรถมือสองออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจตโทรไปที่ศูนย์ แปด หก สาม ห้า ห้า เจ็ด แปด เก้า สามขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกที่สามแล้วครับเห็นขึ้นเยอะขึ้นครับทางด้านของโยนิสครับโยนิสตั้งรับก็จริงแต่ว่าจังหวะตอบโต้นี่มาเป็นชุดครับ เน้นออกอาวุธมากขึ้นครับขณะที่สะเดาทองครับยกระดับครับบีบเกมกดดันเข้าไปอย่างต่อเนื่องครับแต่ว่าพอพอโดนโยนิสออกไปชุดนี่เริ่มที่จะคิดแล้วครับไม่กล้าที่จะเดินเข้ามาบุ่มบ่ามแล้วครับตอนนี้
อ่ะยืนกันกลางเวทีแล้วครับวัดกันที่อาวุธครับอ้าวหมัดจิ้มไปแข้งซ้ายไปครับสะเดาอ่าสะเดานี่ต้องกินกับน้ำพริกนะครับอ้าวขยับยูนิตแข้งยังไม่โดนแข้งขวามาโอ้โห
หมัดมา โอ้โห แข้งขวาเอา โอ้
เอาละครับบวกกันอ้าวมาที่ไม่กลัวเหมือนกันครับเพชรบูรณ์กับฝรั่งเศสครับ
บวกศอกเอา เอาเข้าไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาอย่าลืมรางวัลจากแอนตาซินครับไต่ก้านคอศอกกลับเข่าลอย หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหาง สามหมื่น บาทและถ้ามีแผลแตกครับแหมมีโอกาสด้วยครับมีแผลแตกเข็มละห้าร้อยบาทโอ้โหเททิ้งไปเลยครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุชงครับส่งเสริมสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
อ้าว โอ้โหเป็นมวยประเภทร้อยปอนด์ที่ชกกันได้สนุกตื่นเต้นครับดูครับ อาวุธที่มีครบครับแลกแข้งแลกหมัดบวกศอกจังหวะนี้โยนิพยายามกระตุกมาครับนี่ครับใช้เครื่องทุ่นแรงสับศอกขวาเอาแม่โดนแล้วครับสะเดาทองยังไงครับหาจังหวะคืนได้ไหมโยนิขยับแต่ขวาได้อีกสะเดาทองพยายามจะบวกศอกแข้งซ้ายเข้าไปโยนิต่อยท้องครับบอส
ไม่ง่ายแล้วครับสะเดาทองเอาเอามาโดนศอกทำท่าขาสั่นเหมือนกันครับยูนิตเอาศอกไปครับสะเดาทองวงใน
บวกศอกโอ้โอ้โอ้ โอ้โห เอา
อ่าตีได้ไหมถ้าตีไม่ได้กรรมการกดแยกเลยครับเหลืออีกหนึ่งนาทียกสามครับ
โอ้โหดูครับมามาทุกขบวนท่าบวกโอ้ยดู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 แม่ศอกขู่แต่ว่าไม่สนเลยครับยูนิสแม่ศอกมาแกก็ไม่สนแกก็ชนติดเข้าไปดูกรรมการเกียรติศิลป์ดึงแกแยกออกมาขยับหาเรื่องชวนทะเลาะยูนิสขยับ
โอ้ บวกเข้าไป เอาครับดูนะครับดูขยับเดินต่อเนื่องครับ แม่มาถึงตรงนี้ครับปลายยกที่สามครึ่งทางคุกกี้ซูซีครับเอ้าแข้งกับหมัดไล่กันปลายยกสองเข่าเสียบเข้าไปครับทางด้านของสะเดาทอง ยูนิต ถอยออกมาตั้งหลักครับศอกซ้ายสั้นๆสะเดาทองพยายามจะปรีเข้าไปครับ พอทำได้แล้วก็พยายามจะทำชุดอ้าวหมัดกับศอกแรกกันครับเอาล็อกอุ้ยเลย
อ่าโดนโดนยัดเข่าไปครับยูนิตอ่าวงในวงในวงในทั้งคู่ยังไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่เน้นวงนอกหมัดมาหมัดคืนอ่าท้ายๆปลายยกสามแหมแทงเข่าตีได้ไหมตีได้ไหมล็อกอ่ามันใกล้เชือกกรรมการกดแยกครับ
บวกเข้าไป ยัด อี
เออดูครับมาของดีตั้งแต่คู่เปิดหัวเลยนี่ครับหาทีไปก่อนหมดยกที่สาม คุณจิ้นเจเจครับเพิ่มเติมรางวัลมาครับเตะก้านคอ หนึ่งหมื่น บาทศอกกลับ สองหมื่น บาทเข่าลอยกับจระเข้ฟาดหางนี่อย่างละ สามหมื่น บาทครับสนับสนุนโดยเจเจปอซาวน่าพร้อมด้วยร้านค็อกเทลซีฟู้ดที่ขอนแก่นครับค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นดูแลบริหารงานโดยคุณจิ้นเจเจครับแล้วก็ต้องขอบคุณโตโยต้าเคมอเตอร์คุณวิเชียรสมภพลุ่งโลดครับโอ้โหเททิ้งไปเลย ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
เอาละครับสามยกผ่านไปเราเห็นแล้วครับอาวุธหนักอาวุธแรงที่จะปิดเกมได้เนี่ยมีทั้งคู่ครับทั้งหมัดและศอกครับสะเดาทองยกนี้เปิดเกมออกมาเดินต่อยหมัดบวกศอกเอายูนิสก็ไม่กลัวครับปักหลักแรกด้วยบวกด้วยครับไม่สนแล้ว
อ่าพี่หนุ่ยสั่งลุยครับอย่าไปยืนคุยกับนักมวยฝรั่งเศสครับเพราะว่าคุยไม่รู้เรื่องครับต้องตามมาแข้งขวาไปครับยูนิตอ่าสะเดาทองขยับเดินเจาะได้ไม่ได้ศอกไปครับมาแต่ว่าไปก้มหัวไม่ได้นะครับไม่ได้ช่างตัดผมครับ
อืม
<laughs> นี่ครับมาบนเวทีบนเวทีเชิดเชิดหน้าเขาไว้ไปเข้าไปสะเดาทองเสียบโอ้โหยูนิสเสียบคืนอ่าตอนนี้คนละเข่าคนละเข่าดูสงครามเข่าครับตอนนี้ยกสี่โอ้ยแบบปักศอกเข้าไปครับ
เสียบ อ้าวอ้าว โอ้โห ดูครับแม่แผนสะเดาทองนี่จะจับในเสียบครับแต่ว่าพอจับได้กลายเป็นยูนิสครับที่ชิงแทงได้ก่อนทำให้สะเดาทองต้องมีศอกเข้ามาแจมเอ้าจับในครับแม่ไม่รู้ว่าเป็นแผนของใครแล้วครับตอนนี้ยูนิสเดินแล้วครับไม่สนพยายามจะเสียบในด้วยแล้วครับสะเดาทองมีศอกซ้ายเอ้าศอกเข้ามาแม่ไม่ง่ายแล้วครับแบบนี้ออส
อ่าตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้ตีคืนได้ไหมอ่าพยายามจะสอดแขนเจอขวางตี
เสียบ
อ้าววงในอาจจะไม่ค่อยมีในเท่าไหร่ทั้งคู่นะครับเพราะว่าเป็นประเภทเตะต่อยอ้าวศอกไปครับสะเดามาสะเดาพยายามจะงัดศอกอ่าเดินเดินสายหลุด
เอา โอ้โห อ้าว ศอกไปอีกโอ้โห
ยังศอกไปมาแกเอากเอาให้อยู่เลยครับในล็อกกดมาตีไม่ได้กรรมการแยกครับ
โอ้โหดูครับมาควงศอกนี่ครับ
โอ้โห บวกเข้าไป
มา มาจะตกใจไหมจะตกใจไหมครับโอ้โหดูครับมายูนิสดูครับมาสะเดาทอง
แข้งขวา โอ้โห
มาบวกแรกเหมือนกันครับโอ้โหของดีมีคุณภาพเลยครับคุณติ๊บ
โอ้โหนี่แหละครับภาพบนเวทีนี้อาจจะดูใครได้เปรียบแต่ว่าดูการออกอาวุธทุกอย่างเป็นไปได้ทั้งหมดครับดูครับจังหวะบวกจังหวะแรกหวาดเสียวแล้วก็มีโอกาสเอ้าในจังหวะนี้ล็อกไว้ตีไม่ได้กรรมการต้องแยกออกมาครับอยู่ข้างนอกลุ้นศอกลุ้นหมัดดีกว่า
นี่แหละครับมาแทงมาแทงคืนต่อไปครับ
โอ้โหศอกเสียบ
คู่แรกที่รอคอยมันไหมครับอ้าวยูนิตล็อกตีมาแต่แต่ตีตียังไม่ชัดตียังไม่เจ็บกรรมการเลยแยกครับ
ไอ้ ไอ้ เด้งไอ้
อืออ่ะนี่ครับมาโอ้ยมาไหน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 ไอ้ตีดูครับมาคนละเข่าโอ้โหดูว่ากรรมการเจสินแกะแกะแกะก่อนแกะก่อน
ไอ้ เด้งเข้าไป เด้งไป โอ้โหอยู่ที่ว่าชอบแบบไหนและเชียร์ใครไว้แล้วครับตอนนี้นี่ยังดูไม่ออกครับแข้งซ้ายไปครับแต่เราตอนอยู่ที่ยัดแข้งเข่าขวาซ้ายขึ้นไปทีนึงปลายยกเอ้าเร่งชุดนี้เป็นของใครเสียบเสียบตาคนนักเสียบโปดยกที่สี่ครับโอ้โห มันจริงๆครับเปิดหัว
สวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่พร้อมด้วยอุปกรณ์มวยไฟเตอร์โดยในหัวมิตรนครคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อกับสามนาทีสุดท้ายครับที่เขาว่ากันว่าชิงดำครับวิธีการชกแผนการชกการเลือกออกอาวุธสำคัญมากกับสามนาทีนี้ครับออส
เชื่อว่าบีบหัวใจแฟนมวยทั่วประเทศครับอ้าวเตะเตะมาก็เตะคืนครับอยู่ที่สามนาทีนี้แหละครับว่าใครจะทำผลงานได้ดีกว่ากันครับ
เอา
ดูครับมา โอ้โห คู่นี้นี่ มาทั้งผู้ชมชาวไทยผู้ชมชาวต่างชาตินี่ มาระหว่างยกนี่ก็ปรบมือกันเกลียวกราวตลอดเวลาเลยครับนี่ครับแดงสะเดาทองนุ้ยสี่มุมเมืองน้ำเงินยูนิสวีน้ำมวยไทยน้องชายของเจ้านาบินโอ้โห
โอ้โห
มานิดนึงนิดนึงเสียจังหวะนิดนึง
นี่แหละครับข้อแตกต่างเล็กๆน้อยๆครับของเกมคู่นี้ครับ จังหวะจับโคนอาวุธนี่ใกล้เคียงกันมากแต่ว่าสิ่งที่ยูนิสครับทำได้ดีกว่าคือนี่แหละครับหลักเหลี่ยมจังหวะสุดท้ายครับแล้วทำให้สองนาทีที่เหลือตรงนี้นี่เขาชกง่ายขึ้นครับบอส
แก รวดเร็วว่องไวอะครับออกแล้วฉากออกซ้ายฉากออกขวาครับทำให้อาวุธของสะเดาทองมันก็ยังแม่คำเป้าไม่เจอครับอ่ายูนิตใช้ฝีมือตามที่ตัวเองถนัดเอาโดนแข้งขวาไปครับในตั้งไว้มายังโต้ไม่ได้ครับสะเดาทอง
โอ้โห มานี่ครับมาติดเข้าไปติดเข้าไปครับอือโอ้โหบวกศอกเข้าไปมาอย่าลืมครับเขาลูกศิษย์ของครูขวานครูขวานขวานเพชรสอสุวรรณภักดีครับ
โอ้โห
มาถือว่าเป็นนักชกในอดีตนะครับที่ใช้ศอกได้เบอร์ต้นๆเหมือนกันครูมวยของเขาเดี๋ยวดูนี่ครับงัดเข้าไปโอ้แต่ว่าอืมก็ พอจะสร้างความเจ็บปวดให้กับ ยูนิสได้พอสมควรนะครับแต่ว่ายังจังๆยังไม่ได้ครับนี่ครับมาอีกแล้วครับศอก
พยายามจะเร่งพยายามจะฮึดนะครับทางด้านของสะเดาทองแต่ว่าต้องยกเครดิตให้ยูนิสเลยครับว่า หลังๆนี่ชกสามยกสดขึ้นมาครับพอปรับตัวมาชกห้ายกนี้ต้องบอกว่าปรับตัวได้ดีแล้วก็ดูครับ แม่ชกวันนี้นี่ต้องบอกว่ามาละเอียดละเมียดละไมดีเหลือเกินครับบอส
แล้วทรงมวยของสะเดาทองนี่ดูแบบ ยังไม่ยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่ครับออกมายกสุดท้าย อ่ะยูนิตก็เลือกครับ มาความเป็นมวย นักมวยฝรั่งเศสคนนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับชกมาไม่เยอะนะครับ แต่ว่ามีทุกอย่างครับ ฝีมือทั้งนอกทั้งในหน้าตาหล่อด้วยครับ อ่ะยังเดินอยู่ยังไม่ท้อนะครับสะเดาทอง อ่าแต่พอเดินแล้วเนี่ยครับเดินแล้วมันกลายเป็นเดินตามเขาอะครับเดินไม่ออกอาวุธก็ทำให้ยูนิตนี่ เลือกแล้วออกสบายครับ
นี่ครับท้ายท้ายเกมแล้วครับ โอ้โห มาต้นต้นนี่ ดูน่ากลัวเลยนะครับสะเดาทองมาแต่เบียดไปแล้วเบียดมาแล้วก็ แต่ว่าผลงานก็น่าชื่นชมทั้งคู่แหละครับ นี่ครับฝ่ายน้ำเงินเจ้ายูนิสวีนัมมวยไทยครับลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสครับ ฝ่ายแดงก็เจ้าสะเดาทองนุ้ยสี่มุมเมืองครับลูกศิษย์ของพี่นุ้ยสี่มุมเมืองก็ถือว่าเป็นนักชกเก่งด้วยกันทั้งคู่แหละนะครับ นี่ครับกรรมการจิรศิลป์หันไปชูมือให้กับยูนิสวีนัมมวยไทยครับฝ่ายน้ำเงิน วันนี้โชว์ฟอร์มสวยครับชนะคะแนนสะเดาทองนุ้ยสี่มุมเมืองแบบสนุกทุกยกเลยครับชมหน้าผู้